อัสสลามุอะลัยกุมนะสวัสดีนะคะ สวัสดีวันพฤหัสนะคะ วันนี้ขวัญก็ได้รับพัสดุแล้วนะคะ ที่ขวัญสั่งมาจากไทยเนาะ แล้วก็มันจะมีของฝากของพี่เขาอยู่ในนี้ด้วยนะคะ เรามาแกะดูพร้อมกันนะคะว่า มันจะมีอะไรบ้างนะคะ แต่ก่อนที่ขวัญจะมาแกะให้เพื่อนๆดูนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอเนาะ มาค่ะ เรามา แกะดูกันเลยดีกว่าเนาะว่าข้างในมันมีอะไรบ้างนะคะ เพราะว่า ของที่ขวัญสั่งมามันก็มีอยู่ เหมือนกันนะคะ แล้วก็มันจะมีของฝากของพี่เขาที่ฝากมาด้วยนะคะ มาค่ะเรามาแกะดูกันเนาะว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ จะให้ดูของที่สั่งมาหรือว่าจะให้ดูของฝากก่อนนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วของที่ขวัญสั่งมามันก็เป็นของเดิมๆนะที่ขวัญใช้นะคะ ที่ขวัญใช้อยู่ประจำอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีอะไรแบบพิเศษนะคะ นั่นแหละ แล้วก็ส่วนของที่พี่เขาฝากมานั้นจะเป็นอะไร เดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกันนะคะ พี่เขาบอกว่าเซอร์ไพรส์ วัสันพี่น้องเซอร์ไพรส์นะคะ แล้วก็จะมีของพี่อีกคนนึงนะคะ อันนั้นน่ะ เดี๋ยวจะให้ดูเหมือนกันนะคะ ว่าเป็นอะไร ถึงแม้ว่ามันจะเป็นของเล็กน้อยแต่มันมีคุณค่าทางจิตใจมากเลยนะคะ มันขวัญไม่สนใจนะว่าของสิ่งนั้นมันจะเป็นอะไร ขอให้แบบพี่เขาแบบเต็มใจอยากให้เราอะไรอย่างเงี้ย เปิดแล้วจ้า เปิดแล้วนะคะ มาดูกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเนาะ สิ่งแรกเลยนะ อันนี้คือ ขวัญฝากพี่หนึ่งซื้อเนาะ แล้วก็พี่หนึ่งก็มีของฝากมาให้ขวัญด้วย แล้วก็มีพี่ฮูดาอีกคนนึงนะ ถ้าจำชื่อพี่เขาไม่ผิดนะคะ ถ้าพี่เขามาฟังคลิปวิดีโออยู่นะคะขวัญก็ขอบคุณมากๆนะคะ จาซากุมุลลอฮุคอยรอนนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่หนึ่งมากๆนะคะ ที่เป็นธุระจัดการให้เนาะ นี่นะคะ สิ่งแรกเลยที่เจอก็คือ <laughs> ทุกคน หอมมาแต่ไกลเลยอ่ะ เนี่ย ให้เดาว่ามันคืออะไร ทุกคนค่ะหอมมาก หอมจริงหอมจังหอมเวอร์วังอลังการนะคะ มันคือใบเตยตากแห้งนะทุกคน พี่เขาอุตส่าห์แบบต้นที่บ้านแกนั่นแหละ แล้วแกก็แบบตัดแล้วก็ตากแห้งมาให้เรา <laughs> เดี๋ยวขวัญเอาไว้ทำขนมนะคะ คือหอมมากนะคะ หอมจริงนะคะ นี่ เดี๋ยวเอาไว้นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวหาที่วาง แล้วก็ อันนี้นะคะ เป็นของ พี่ฮูดานะคะ ข้างในเนี่ย เดี๋ยวขวัญจะแกะให้ดูนะคะ ว่ามันเป็นอะไรเนาะ ข้างในนะคะ ข้างใน เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะคะ ซึ่งขวัญบอกเลยว่าขวัญอยากได้มานานแล้ว เพราะว่าตอนที่ขวัญมาจากมาเลใช่ไหมขวัญก็มีแต่แบบ หยิบอันเก่ามาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือใช้จริงใช้จังมากอะทุกคนก็เราก็ต้องละหมาดทุกวันใช่ไหมเราก็ต้องใช้ทุกวันอะไรอย่างเงี้ย นี่นะคะ โอ้ขอบคุณพี่เขามากๆเลยนะคะ ทุกคนนี่ เอาให้ดูนะคะ มันคือสิ่งนี้นะคะแทนแทนนะคะนี่เลย นะคะ มันคือผ้าละหมาดทุกคนแล้วมันก็เป็นกระเป๋าแบบเนี้ยคือน่ารักมาก เพราะว่าพี่เขาบอกว่าพี่เขาจะไปอุมเราะห์ปีหน้านะคะ พี่เขาเลยสั่งมาหลายผืน พี่เขาก็เลยแบ่งมาให้เราด้วยผืนหนึ่งนะคะ นี่นะคะ คือแบบลายสวยมากน่ารักมากดูดิน่ารักมากเลยทุกคนแล้วข้างในนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็น อ๋ออันนี้จะมีกระเป๋า อะไรอีกอะอ๋ออันนี้เป็นผ้าสำหรับเวลาเรา อ๋อเหมือนซาจาดะเล็กๆอะ ใจนามาสนะคะ ถ้าเป็นคนภาษาอูรดูที่เขาเรียกกัน อ๋อ มันเป็นแบบเหมือนอะไรนะซาจาดะเล็กๆ ผ้าปูละหมาดเล็กๆนะคะ เวลาเราแบบไปไหนอะไรเงี้ยเราก็พกไปด้วยแล้วก็เอาไปวางแบบสำหรับ เราเวลาเราละหมาดอะไรเงี้ยนะคะโดยเฉพาะตรงแค่ส่วนหน้าผากเราแบบสุญูดอะไรเงี้ยนะ อุ้ยน่ารักมากเลย ชอบมาก แล้วก็จะมี นี่นะคะ มีสลงอู้ผ้าสลงคือแบบ ผืนใหญ่มาก นี่นะคะ ผ้าที่มันมาด้วยกันนะคะ มันก็จะมาเป็นชุดแบบนี้นะคะ นี่เป็นผ้าละหมาดคือลายเดียวกันกับกระเป๋าเลยนะคะ แล้วก็จะมี นี่นะคะ อันนี้คือผ้าละหมาดเนาะ ผ้าคลุมละหมาดนะคะ ผ้าใส่ละหมาดนะคะ มันออกสีครีมครีมเนาะ นี่นะคะ สวยมากเลยอ่ะ ชอบนะคะ ใส่เข้าไปแล้วมันก็คงจะคลุมหน้าเราพอดีนะคะ ไหนดิ ไหนลองสิ ไหนลองสิคะเนี่ย <laughs> ได้ผืนใหม่แล้ว ขวัญคิดว่าขวัญกะแค่ว่าแบบเนี่ยเวลาไปแบบมาเลค่อยไปซื้ออะไรอย่างเงี้ย แต่เผอิญแบบ พี่เขาแบบ ให้เราก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> จะใส่ได้ไหมเนี่ยจริงๆทำไมแบบผ้าเขาแบบเล็กกว่าหน้าเรา <laughs> ขำตัวเองอะ ใส่ได้อยู่มันต้องแบบว่า มัดไปเนี่ยละหมาดจริงหรือเปล่าเนี่ย ใส่ผ้าละหมาดไม่เป็นเนี่ย มันก็จะใส่ขึ้นมาอย่างนี้ อ๋อเราใส่ผ้าคลุมอีกผืนหนึ่งด้วยแหละข้างในมันก็เลยแบบดูใหญ่ๆนี่ไง ใส่แล้วก็แบบ นี่เลยนะคะ นี่ ใส่แบบนี้นะคะ แล้วก็แบบดึงๆลงมาหน่อยนึง โอ้ยผ้าคลุมข้างในนะคะ ก็แคทแลดออกมาเด้อพี่น้อง นี่นะคะ โอ้ยชอบมากเลยอ่ะ มีผ้าละหมาดใหม่แล้วอัลฮัมดุลิลลาห์นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่ฮูดาอุ้ยสวยอะดูสิ มันไม่ได้แบบเป็นสีฉูดฉาดอะไรนะคะ มันเป็นสีที่แบบใส่แล้วแบบโอเคมาก น่ารักนะคะ นี่ ใส่มันไว้อย่างนี้แหละ <laughs> ได้แล้วนะคะ โอ้ยยังหอมใบเตยอยู่เลย มาเรามาดูกันอีกอย่างหนึ่งนะคะ อะไรอยู่ในนี้อีกนะคะ อันนี้ไว้ก่อนนะคะ วางไว้ก่อนนะคะ อันนี้เราจะถอดออกดีไหมนะคะ เป็นเชือกมัดแบบนี้นะ นี่นะคะ เชือกมัดก็น่ารักตะมุตะมินะคะ เป็นดอกๆนะออกมา นี่ แต่ขวัญจะบอกว่าคนปากีเวลาเขาละหมาดอะเขาจะไม่ได้ใส่ผ้าเหมือนของเรานะคะ เขาจะแบบไม่ได้ปิดเท้าเหมือนของเรานะคะ เพราะว่ามันคนละมัสฮับเนาะ ผู้หญิงอะถ้าแบบเขาแต่งชุดอย่างขวัญอย่างเงี้ยคือเขาก็ละหมาดได้เลยอะไรเงี้ย ผ้าเขาก็แบบปิดแค่แบบ ก็ยังเห็นไรผมอยู่อะไรเงี้ย คือเขาก็ละหมาดแบบนั้นเลย เท้าเธออะไรก็แบบไม่ได้สนใจนะคะ ขอแค่มีน้ำละหมาดเขาก็ละหมาดแบบนั้นเลยนะคะ มาเรามาดูของอย่างต่อไปกันนะคะ ที่พี่หนึ่ง บอกว่าเซอร์ไพรส์นะคะ ไหนดูที่แกเซอร์ไพรส์มีอะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้หรือเปล่าถุงนี้หรือเปล่า แล้วก็ เนี่ยที่แก <laughs> แบบส่งรูปมาให้ดูทุกคน มันเหมือนอะไรนะ แกบอกว่าให้แกะเบาๆนะ ให้ค่อยๆแกะ ทุกคนมันเหมือน <laughs> ตอนแรกขวัญนึกว่าเป็นลูกส้มโอ ตลกมากนึกว่าเป็นลูกส้มโอ ไหนดูซิพี่เขาบอกว่าแกะเบาๆนะคะ อ่ะดูในถุงพลาสติกนี้ก่อนดีกว่า ในถุงพลาสติก ไข่เค็มเหรอ โอ้ยไข่เค็ม พี่หนึ่งไข่แตกบอกฟองนึงอ่ะ ดูดิ แตกอย่างนี้เลยนะพี่หนึ่ง แตกอย่างนี้เลยอะไข่แตกนะคะ ฟองนี้ก็แตกแต่ว่า แตกครึ่งเดียว <laughs> สงสัยอะไรทับมันฝั่งนั้นหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ฟองนี้โอเคอยู่นะคะ เดี๋ยวเอาไปใส่ตู้เย็นไว้ <laughs> เอาไปใส่ตู้เย็นไว้ก่อนนะคะ อันนี้คือไข่นะคะ ไข่เค็ม แป๊บหนึ่งนะคะ เอาไข่ไปใส่ตู้เย็นก่อน มากลับมาแล้ว แล้วก็มีขนมอะไรเนี่ย ขนมอะไรอ่ะ ขนมตุ๊บตับ <laughs> โอ๊ยล่วง อะไรขนมตุ๊บตับนะโอ้ว่าเราก็ไม่ได้กินนานแล้วนะขนมตุ๊บตับเนี่ย พี่เขาเอามาให้1 2 3 3ห่อนะคะ ขอบคุณมากนะคะพี่หนึ่งค่ะ ขนมตุ๊บตับนะคะ แล้วก็มีอะไรอันนี้โรซ่านะคะ เป็นผักกาดดอง ผักกาดดองเจนะคะนี่ ผักกาดดองนะคะ <laughs> โอ้ย ได้กินผักกาดดองแล้วนะมาถึงอันนี้ ไฮไลท์ของอันนี้ไว้ก่อน โอ้ยเดี๋ยวค่อยจับขึ้นมาทีละอย่างนะคะโอ้ยรู้อย่างนี้ก็แบบเอาลงไปตั้งนานแล้ว พี่เขาบอกว่าให้แกะเบาๆนะคะเซอร์ไพรส์อะไรไม่รู้ของแกเนี่ย ห่อซะดีเลยเริ่มแกะจากตรงไหนก่อนนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ พี่เขาบอกว่าค่อยๆแกะใช่ไหม แล้วมีดเนี่ยคมมากนะเห็นไหม ลงไปแบบเบาๆมือนี่แบบขาดแล้วอ่ะ มันเป็นมีดคัตเตอร์มันก็เลยคมนะคะ มันคืออะไรพี่หนึ่งมันคืออะไร ค่อยๆแกะใช่ไหม ถ้าบอกว่าเซอร์ไพรส์นี่มันค่อยๆแกะไม่ได้นะมันต้องแบบ เหมือนคนอยากได้อะ <laughs> เหมือนคนอยากเห็นอยากรู้ว่ามันคืออะไรอะอยากรู้ข้างในอะ คือดีใจไงแต่แบบถ้าแบบ ทนุถนอมแกะนี่เหมือนมันไม่ตื่นเต้นอะ อะไรมาทำไมเป็นกึกกึกกักกักอะ คืออะไรอะพี่นาง แหกอย่างนี้เลยนะป๊าดมันทำไมหลายชั้นแท้ <laughs> ห่อมากี่ชั้นเนี่ย อะไรอ่ะ ฮะ คืออะไรอ่ะ อะไรอ่ะ โอ้ยหน่อไม้ดอง โอ้ยตายแล้วดูสิ น่ะเห็นไหมโดนเฉือนไปแล้วบอกให้เปิดเบาๆเป็นจังไงล่ะเป็นจังไดล่ะ ดูดิ น่าจะเป็นหน่อไม้ต้มอ่ะหน่อไม้ต้มแน่เลยอ่ะ เฮ้ยได้กินหน่อไม้แล้วว่ะ ขอบคุณนะพี่หนึ่งค่ะโอ้ยตายแล้วก็ว่าอยู่ทำไมห่อมาดีแท้ เฮ้ยเก็บไว้เก็บไว้ เดี๋ยวสามีกลับมาแล้วแบบเหม็นแล้ว <laughs> ขอบคุณมากนะคะพี่หนึ่งค่ะมีแต่ของกินน่ะอ้าวได้ของกินแล้วอันต่อไปอันนี้ที่ขวัญสั่งนะ อันนี้ที่ขวัญสั่งมาเองนะคะ ที่ขวัญสั่งมาเองก็จะเป็นของใช้ขวัญนี่แหละนะคะ แล้วก็มันจะมี แกะตรงไหนวะเนี่ย ตรงนี้ ไม่ถ่ายรูปอะไรเด้อ อ้าวเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมเนี่ยที่ขวัญสั่งมาเองก็จะ เป็นทำนองนี้ทุกคนค่ะคือขวัญเป็นอะไรไม่รู้กับยามงยาหมองยาดมอะไรพวกเนี้ย เนี่ยเห็นไหมสั่งมาอีกแล้ว2กระปุกนะคะ อ๋ออันนี้เป็นแป้งไหนเห็นเขาใช้รีวิวอะไรใน TikTok ดีนักหนา The Leaf ธนาคารเนี่ยเดี๋ยวมาลองใช้ดูเพราะขวัญเป็นคนที่ไม่ค่อยใช้แป้งตลับอ่ะขวัญจะใช้แป้งฝุ่นซะส่วนใหญ่เนาะคือลงครีมลงกันแดดแล้วก็ขวัญก็จะลงแป้งฝุ่นเลยนะคะหน้าขวัญก็คือนั่นแหละทำนองนั้นแหละคือทุกคนไม่มีอะไรแบบ perfect perfect อะไร perfect perfect อันนี้ก็เป็นกันแดดนะคะเป็นกันแดดที่ขวัญสั่งมานะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นผงใบเตยนะคะเมื่อกี้มีใบเตยแบบใบเตยแห้งแล้วนะอันนี้ก็ผงใบเตยอีกนะคะคิดดู นี่นะคะแล้วก็อันนี้ก็กันแดดนะคะ กันแดดนะคะกันแดดที่ขวัญสั่งมาอันนี้ก็กันแดด ขวัญสั่งกันแดดคือกันแดดที่ปากีมันไม่โอเคกับขวัญเลยอะจริงๆก็เลยแบบกลายเป็นว่า สั่งกันแดดจากบ้านเรามาดีกว่านะเอามาลองมันทุกแบรนด์นั่นแหละอันนี้เป็นน้ำหอมที่ขวัญใช้ประจำนะคะเป็นของเซเว่นเนาะ ของเซเว่นนะคะ คือแบบก็ใช้แต่อยู่บ้านนะคะไม่ได้ใช้ออกนอกบ้านใช้ก่อนนอนแค่นั้นเองนะคะ อันนี้ก็กันแดดเห็นไหมอ๋อ อันนี้ลิปนะคะลิปขวัญสั่งมานะคะ อันนี้น่าจะเป็นผงเฉาก๊วยนะคะผงเฉาก๊วย นะมีฮาลงฮาลานด้วยเฉาก๊วยก็มีฮาลานอันนั้นมีฮาลานหรือเปล่า มีฮาลานนะคะ แล้วก็สบู่อันนี้นะคะเป็นสบู่ที่ ชื่ออะไรนะพี่เขาชื่อพี่ดีหรือเปล่าไม่รู้เป็นมุสลิมเหมือนกันนะคะที่อยู่ ใกล้ใกล้ๆพี่หนึ่งนะคะ ที่รู้จักกับพี่หนึ่ง พี่เขาเปิดร้านขายของเนาะนี่พี่เขาฝากสบู่มาให้2ก้อนนะคะเป็นสบู่คอลลาเจนนะคะหรือเปล่าสบู่คอลลาเจนหรอหรืออะไรไม่รู้สักอย่าง สบู่ ไหนนะอ่านสิอันนี้เป็นสบู่ว่านหางจระเข้นะคะ อันนี้สบู่อะไรอ่ะอันนี้สบู่ น้ำแร่คอลลาเจนเหรอ2ก้อนนะคะขวัญก็ขอบคุณมากนะคะจะซากุมุนรอหือค่อยรันนะคะเนี่ยขวัญขอบคุณมากๆเลยนะคะสบู่นะคะอ้าวไว้นี่นะคะอันนี้เป็นบิล ที่แบบพี่เขาซื้อของแล้วแนบมาให้นะคะไม่ดูนะช่างเถอะขวัญไว้ใจนะคะ อ้าวของเสร็จเรียบร้อยนี่อันนี้ที่อยากได้มากคือ ครั้งก่อนก็สั่งมาแล้วเนาะแต่คือมันไม่โอเคอ่ะ มันไม่มีปุ่มตรงนี้เนาะมันไม่มีปุ่มล็อกสายแมสอะ ครั้งนี้ก็มีปุ่มล็อกนะนี่นะคะ มีปุ่มล็อก อันนี้ก็กันแดดนะคะ ส่วนอันนี้เป็นผงวุ้นนะคะ อันนี้เป็นผงวุ้นเนาะ ผงวุ้นทำขนมนะคะ อะไรอีก อันนี้อะไรอีกเนี่ย อันนี้ข้างในคืออะไรอ่ะ อันนี้ไม่รู้อะไรข้างในนะคะ เดี๋ยว อ๋อ น่าจะเป็นลิปอะลิป น่าจะเป็นลิปนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น แพ็คที่สั่งมาให้สามีนะคะ ซึ่งสามีอีฉันสมัยที่อยู่มาเลเซียนะคะ หรือว่าขวัญกลับไทยอย่างเงี้ยขวัญก็จะหอบแฮกมาแล้วก็ซื้อแฮกให้แกนะคะ คือแบบเวลาไอคันคออย่างเงี้ยก็คืออมแฮกก็คืออยู่อะไรอย่างเงี้ย แล้วคือแบบที่ปากีมันมีเหมือนแบบเขาเรียกมันเป็น toast candy อ่ะ เหมือนคล้ายๆกับแฮกนั่นแหละ แต่คือมันไม่ได้มีรสชาติแบบเผ็ดเหมือนแฮกอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าแฮกมันก็คือโอเคกว่านะคะ ขวัญก็เลยสั่งมาให้แกเนาะนี่นะคะ อันนี้ก็เป็นสบู่นะคะ สบู่ที่ขวัญสั่งมาเนาะ สบู่นะคะ แต่อันนี้ให้ดูไม่ได้นะคะ บอกแค่ว่ามันเป็นชุดชั้นในแค่นั้นเองนะคะ นี่นะคะ เป็นชุดชั้นในเนาะ เอาออกสื่อไม่ได้นะคะ ไม่ดี <laughs> เพราะมันเป็นเอาเราของเรานะคะ นั่นแหละนะคะ เป็นชุดชั้นในที่ขวัญสั่งมาจากบ้านเราเนาะ เพราะว่าขวัญในบอกเลยนะคะ ว่ายังไม่เคยซื้อชุดชั้นในที่ปากีใส่เลย ยังไม่เคยลองซื้อใส่นะคะ เพราะว่า คือไปส่องดูร้านไหนมันก็ยังแบบยังไม่เห็นมีโอเคสำหรับเรานะคะ แต่ว่าก็จะพยายามหาที่มันเหมาะสำหรับเรานะคะ จะได้ไม่ต้องแบบหิ้วมาจากไกลๆนะคะ จะได้แบบนะ นั่นแหละนะทุกคนค่ะ นี่แหละก็เป็นของทั้งหมดทั้งมวลที่ขวัญสั่งเองนะคะ สั่งซื้อเองฝากพี่หนึ่งซื้อแล้วก็ให้แกส่งมาให้นะคะ แล้วก็จะมีของฝากเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เขาส่งมาให้ก็จะเป็นผ้าคลุมอะไรอย่างนี้นะเอ้ยไม่ใช่ผ้าคลุมเป็นผ้าละหมาดอะไรอย่างนี้นะคะ คือขวัญบอกเลยว่าขวัญ <laughs> ดีใจมากนะคะที่ขวัญได้ผ้าละหมาดนะคะ เพราะว่าขวัญบอกตรงๆนะคะว่า ขวัญมีแต่ผ้าละหมาดตั้งแต่สมัยที่ขวัญเข้ารับอิสลาม จริง คือขวัญไม่ซื้อใหม่เลย แล้วก็มีผืนหนึ่งที่ขวัญสั่งตัดใหม่อ่ะ ขวัญไม่รู้ว่าขวัญเอาไปไว้ไหนอ่ะ หรือว่าขวัญฝากเก็บไว้ที่กระเป๋าใบหนึ่งที่อยู่กับมาจิจามิลาก็ไม่รู้นะคะ ที่แม่ที่รู้จักกันอ่ะ หรือเปล่าขวัญก็จำไม่ได้นะคะ แล้วทีนี้ขวัญก็เอาที่มันเอามาได้ที่มันไม่หนัก เพราะว่าผืนนั้นอ่ะที่สั่งตัดมันหนักมาก หนักแบบเกือบครึ่งกิโลเลยอะไรเงี้ย ขวัญก็เลยไม่เอามานะคะ แต่อันนี้ผืนเบามากเลยนะ เนี่ยละหมาด ผ้าละหมาดนะคะ ผ้าใส่ละหมาด เตเลกงใส่ละหมาดนะคะ ขวัญชอบมากเลยนะคะ คือแบบดีใจมากที่แบบมีผ้าละหมาดแล้วเดี๋ยวเตรียมเอาไปซักแล้วก็เอาไว้ใส่ผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วก็เอาไปเตรียมใส่ละหมาดนะคะ อันนี้ก็เตรียมซักนะคะ อันนี้ก็โอ้ยจะได้กินแกงหน่อไม้แล้วเนาะเนาะอ่ะ นี่นะคะ เอ้ยหน่อไม้ <laughs> ดูสิ พี่หนึ่งอ่ะบอกให้แกะเบาๆพะนะ แกะเบาๆว่าสั่น แล้วก็จะมีขนมนะคะ นี่ มีขนมนะคะ แล้วก็มีอันนี้อ่ะ อันไหนที่ทิ้งก็ทิ้งไปนะคะ คือแบบ ดีใจมากนะคะ ดีใจจริงๆนะ เฮ้ยได้แล้วนะทุกคนค่ะนั่นแหละสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอมาเปิดกล่อง <laughs> เปิดกล่องพัสดุที่มาจากไทยนะคะแล้วก็สำหรับเนาะค่าส่งอ่ะค่าส่งขวัญจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวมันต้องดูในนั้นอ่ะ ค่าส่งก็น่าจะอยู่ที่ประมาณพันกว่านิดๆ 1,800นี่แหละทุกคนค่ะ4 กิโลกว่านะ1,800 กว่าบาทนี่แหละถ้าขวัญจำไม่ผิดนะแล้วก็ แค่อาทิตย์เดียวเองนะคะขวัญได้รับของอ่ะ7 วันเองนะคะในวันนี้วันที่7มาแต่เช้าเลยนะคนที่แบบมาส่งของให้อ่ะ เนี่ยมาแต่เช้าเลยเดี๋ยวขวัญดูราคาส่งสิ คือแบบเขามาส่งให้แต่เช้าเลยแล้วแบบ เขาก็มากดกระดิ่งหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยขวัญก็แบบใครอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยไหนดูราคาสิ เนี่ยเห็นไหม1,870 บาททุกคนค่ะ4 กิโล 1,740 บาทนะ คือแบบถามว่าแพงไหม ก็ไม่แพงนะคะราคานี้แล้ว ในระยะเวลาแค่แบบ7 วันอะไรอย่างเงี้ยมาถึงเนาะ นั่นแหละทุกคนค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขวัญก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะคอยติดตามนะคะกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะว่าขวัญจะทำคลิปวิดีโอแบบไหนพาทุกคนไปเที่ยวไหนไปทำอะไรนะคะแต่ว่าช่วงนี้ก็ต้องแบบงดไปก่อนนะคะเพราะว่าเขามีประท้วงกันนะทุกคน แหละก็คอยติดตามไว้นะคะว่าขวัญจะลงคลิปวิดีโออะไรนะคะ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ